ครับ วันนี้เราก็พาลูกชายเราไปทำงานกัน เอาลงมาลูกมา ถนนจะลื่นๆหน่อยนะครับ อ่ะวันนี้เราจะทางลงจะง่ายหน่อยนะครับ ดีกว่าทางขึ้นนะครับผมนี่สไลด์ลงดอยเลยภูพิงอ่ะของชอบของน้องภูพิงเราอยู่แล้วนะครับ นี่ว่าไงจ๊ะ เป็นไงบ้างลูก ไงบ้างจ๊ะ ดีอยู่เนาะเดินดีอยู่เนาะดีถนนดีไหมจ๊ะ ถนนดีหรือเปล่าจ๊ะภูพิง ดีไหม ดีไหมลูก อ่ะไม่ต้องพูดเยอะอ่ะไปเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะไป อ่ะลูกไปเลยลูกอ่ะ ไปทางไหน โอ้ฉลาดเนอะ ฝั่งนี้นะครับ เออฝั่งนี้ไปได้อยู่ทำทางใหม่ ทำทางใหม่ลูกค่อยๆลง ไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ เด็กน้อยไม่มั่นใจค่อยๆลงไปลูกมันไม่ ค่อยๆลงไปครับ นี่มีเส้นทางอยู่ ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่น มีเส้นทางลอยช้างตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวอย่าเล่นท่อก่อนไป ไป ไป ถอยฝั่งนู้นลูกไม่ใช่ฝั่งนี้ ห้องน้ำเขาถอย เออนั่นน่ะ ไปลงไป ไป
เย็บทีนะ เนี่ยมีที่แถวแถวโตตั้งไงเนี่ย
อ๋ออ่ะพี่ลงมา
ที่เขาตัวล่วงกันนะมีที่นั่นนะ
โอเค สบายมากนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เด็กอ้วนเรา ในการลงเขานะครับ ถนนลื่นนะครับ แม่ช้างก็ นู่นครับผม เต็มเลยนะครับ รอต้อนรับ เด็กอ้วนเราแล้วนะครับผม ไปใกล้แม่ใส่หมวกนะถอย ถอย สวัสดีจ้าแม่ช้างหน่อยลูก สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บบนสูง จุ๊บหน่อย จุ๊บแม่บุงานะครับผมนี่ครับแม่ช้างของน้องภูพิงครับ น้องภูพิงมาแล้วนะครับผม นี่เด็กอ้วนเรามาแล้วนะครับ มาถึงที่ฮักช้างแล้วนะครับ ทักทายแม่ช้างนะครับ แม่บุงา นะครับ นี่แม่วันดีนะครับ โอ้จุ๊บคุณแม่เขา จุ๊บคุณแม่วันดีนะฮะ ไปทักทายคุณแม่เขาทุกเชือกแล้วลูกไป เราเป็นเด็กเราต้องเป็นเคารพผู้ใหญ่ อันนี้จะเป็นแม่พลอยสวัสดีจ้าแม่พลอยนะลูกสวัสดีจ้าแม่พลอยยังสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่พลอย จุ๊บจุ๊บแม่พลอยยังจุ๊บแล้วนะครับผม นี่ฮะก็แม่พลอยสิริพรนะครับ แม่เหลืองนะครับอ่ะทักทายแม่น้อยหน่อยเร็วแม่น้อยอยู่ไหนจ๊ะแม่น้อยอยู่นี่ ทักทายแม่น้อยยังโอ้โหจุ๊บแม่น้อยยังโอ้แม่น้อยอ่ะพี่แม่สิริพรด้วยสิริพรนะจ๊ะสิริพรสูงมากนะครับผมมาเพียงเพียงเพียงอ่ะ bye bye สูง bye bye เด็กอ้วนอยู่กับแม่กระจาง bye bye จ้า <laughs> ครับผมดมกันอยู่นะฮะ <laughs>